เอาละครับกราบที่ผมมาพบกันแล้วผมระดับมิใจระบบคัดลอกพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ถึงตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง นะครับผมเอาละครับเพิ่มการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานจะดีกว่าครับณที่ประชุมประชาชนแห่งนิรันดร์ได้ทำการออกคำสั่งออกมาว่าเทียนชูตามขอบคุณหน้าภายในปัจจุบันหากเจ้าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงแม่น้ำเฟิงกูให้กลายเป็นอาณาจักรแห่งนิรันดร์ข้าเกรงว่าเจ้าก็คงจะไม่สามารถทำได้ดังข้าจึงสั่งให้เจ้าเข้าสู่แม่น้ำเฟิงกูในตอนที่สิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดกำลังจะถือกำเนิดขึ้นมาจากนั้นก็ทำการแย่งชิงสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดซะเพราะถ้าหากทำแบบนั้นมันจะไม่มีผู้ใดสามารถหยุดยั้งเจ้าได้ในเวลานานจากนั้นก็นำเอาสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กลับมาอย่างที่แห่งนี้แม้ว่าจะมีขอบเขตนิรันดร์เข้ามาข้องเกี่ยวแต่มันก็เป็นเรื่องยากไปอย่างมากที่พวกเขาจะสามารถแย่งชิงสิ่งมีชีวิตนิรันดร์ตัวกำเนิดจากดินแดนของพวกเราออกไปได้แต่ท่านราชชนแห่งนิรันดร์แต่ข้านั้นอยู่ในขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นซึ่งข้าไม่สามารถเข้าสู่แม่น้ำเฟิงกูได้ราชชนแห่งนิรันดร์ได้กล่าวมาอย่างเคร่งขรึมว่าทำไมจะไม่ได้แต่เจ้านั้นก็รู้วิธีเข้าไปอยู่แล้วบรรพชนแห่งนิรันดร์ได้กล่าวออกมาดังนั้นในเวลานี้บรรพชนแห่งเทียนซูจึงได้ตระหนักถึงคำพูดของบรรพชนแห่งนิรันดร์ว่ามันนั้นหมายถึงอะไรท่านบรรพชนแห่งนิรันดร์ท่านต้องการให้ข้าทำการตัดรากฐานกระเพาะของข้าออกจากนั้นหรือบรรพชนแห่งเทียนชูโกรธไปอย่างมากถูกต้องแล้วบรรพชนแห่งนิรันดร์ได้กล่าวต่อออกมาว่ามันเป็นเรื่องยากไปอย่างมากสำหรับเจ้าที่จะสามารถยกระดับรากฐานกระเพาะของเจ้าเองต่อไปได้ดังนั้นการตัดรากฐานกระเพาะของเจ้านั้นจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากนักและหลังจากที่เจ้าทำการตัดรากฐานกระเพาะของเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าก็ยังคงสามารถบ่มเพาะต่อไปได้และอีกไม่นานเจ้าก็คงจะสามารถเข้าสู่ขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นในระดับที่สามได้ไม่ถ้าหากรากฐานกระเพาะของข้าได้ถูกตัดออกศักยภาพและรากฐานของข้าก็จะลดน้อยลงเช่นกันซึ่งมันจะทำให้ข้าไม่มีความก้าวหน้าแม้แต่นิดเดียวภายในอนาคตบรรพชนแห่งเทียนชูได้กล่าวมาด้วยความโกรธแต่นี่ก็เพื่อเผ่าพันธุ์ของพวกเราบรรพชนแห่งนิรันดร์ได้กล่าวออกมาบรรพชนแห่งเทียนชูไม่ต้องการที่จะทำภารกิจดังกล่าวแม้ว่าเขาจะมีความหวังน้อยไปอย่างมากที่จะสามารถยกระดับต่อไปได้แต่เขานั้นก็ยังคงเป็นบรรพชนแห่งคนที่สามของเผ่าพันธุ์แห่งนิรันดร์ดูดีแต่เขาก็ไม่กล้าที่ต่อต้านบรรพชนแห่งนิรันดร์เช่นกันเพราะบรรพชนแห่งนิรันดร์นั้นเป็นคนที่ทรงพลังมากจริงๆและหากไม่ใช่เพราะบรรพชนแห่งนิรันดร์เผ่าพันธุ์แห่งนิรันดร์ก็คงจะถูกกวาดล้างไปจนหมดแล้วบรรพชนแห่งนิรันดร์ก็จะทำการตัดรากฐานกระเพาะของข้าและเข้าสู่แม่น้ำเฟิงกูบรรพชนแห่งเทียนชูได้เห็นด้วยอย่างไม่เต็มใจมากนักถูกต้องแล้วทั้งหมดนี่ก็เพื่อเผ่าพันธุ์ของพวกมันสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดแต่หากมันได้ถูกใช้อย่างเหมาะสมมันก็เพียงพอแล้วที่จะนำความประโยชน์มาสามาสู่เผ่าพันธุ์แห่งนิรันดร์และจะช่วยให้เผ่าพันธุ์แห่งนิรันดร์ที่มีระดับอ่อนแอ สามารถเติบโตขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์และไม่จำเป็นจะต้องหดหู่ภายในอาณาจักรแห่งนิรันดร์อีกต่อไปแม้แต่ในอนาคตเผ่าพันธุ์แห่งนิรันดร์ก็กล้าที่เปิดเผยตัวตนแห่งต้นกำเนิดและอยู่เหนือกอรังอื่นๆและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วในวันนี้เย่เทียนสามารถสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงในโลกภายนอกอย่างชัดเจนแม้ว่าเขาจะถูกเปลี่ยนนึกเอาไปแต่เขายังคงสามารถสัมผัสถึงสถานการณ์ของโลกภายนอกได้ตลอดเวลาและในเวลานี้นิมิตของการกำเนิดสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดก็เริ่มปรากฏขึ้นให้เห็นเป็นที่ระบายแรงได้เวลาเตรียมตัวแล้วเย่เทียนได้ทำการยกเลิกเรื่องการคารอกของเขาเพราะเขาไม่อยากจะเสียเวลาอีกต่อไปเพราะถ้าหากเขาพลาดโอกาสดังกล่าวและปล่อยให้เผ่าพันธุ์แห่งนิรันดร์เอาสิ่งมีชีวิตนิรันดร์ที่กำเนิดออกไปเขาคงจะไม่มีเวลาในการแย่งชิงเอาสิ่งมีชีวิตนิรันดร์ที่กำเนิดกลับมาเพราะท้ายที่สุดแล้วในตอนนี้ตัวตนของเขาก็ได้ถูกปิดผนึกซึ่งมันไม่มีทางที่เขาจะสามารถขัดลอกสิ่งมีชีวิตนิรันดร์ที่กำเนิดได้เย่เทียนทันได้เพียงเดินทางกลับเข้าไปมาอีกครั้งณห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าเย่เทียนได้ทำการเร่งความเร็วของเวลาและในเวลาเพียงไม่ช้าเขาก็ทำการความให้ร่างกายคารอกขึ้นมาอีกครั้งและปล่อยให้ร่างกายคารอกดังกล่าวทำการหลอมรวมกับนิ้วนิรันดร์เพราะท้ายที่สุดแล้วเขานั้นก็ได้พบการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตนิรันดร์ที่กำเนิดเป็นที่ระบายแรงและเขานั้นก็เกรงว่าเขาอาจจะต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงสิ่งมีชีวิตนิรันดร์ที่กำเนิดมาซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเผ่าพันธุ์แห่งนิรันดร์นั้นสว่างมากแค่ไหนภายในวินาทีสุดท้ายดังนั้นเย่เทียนจะต้องเดินทางไปยังที่แห่งนั้นในสถานะที่สว่างที่สุดเท่านั้นและในไม่ช้าเย่เทียนก็เดินทางกลับมาที่แม่น้ำเฟิงกูและเดินทางไปที่ก้นแม่น้ำอีกครั้งจากนั้นเย่เทียนก็ทำการเคลื่อนที่ไปยังที่ตั้งของการกำเนิดสิ่งมีชีวิตนิรันดร์ที่กำเนิดด้วยความเร็วสูงสุดที่เขาสามารถทำได้และในเวลานี้นิมิตในที่นี้ก็กำลังขยายออกไปและเย่เทียนก็เกรงว่าอีกไม่นานนิมิตดังกล่าวก็คงจะปกคลุมแม่น้ำเฟิงกูทั้งหมดตุ้มสิ่งมีชีวิตเขาดีที่มีความสูงมากกว่าหลายล้านมาได้คำรามออกมาในความว่างเปล่าซึ่งเสียงของมันนั้นได้สร้างความสั่นผวนและทำให้ท้องฟ้าถึงกับสั่นสะเทือนและนี่ก็คือเงาปีศาจและในเวลานี้ผู้ตนแต่บรรดาหลายคนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงก็สามารถสัมผัสได้ถึงนิมิตดังกล่าวและแจ้งให้กับกอรังของพวกเขาทราบในทันทีดังนั้นหลังจากนี้ไม่นานสิ่งมีชีวิตในบรรดาเต็มบอลเบทูจึงได้ร่วงรู้ว่ามันมีสิ่งมีชีวิตนิรันดร์ที่กำเนิดกำลังจะถือกำเนิดขึ้นมาในที่แห่งนี้ดังนั้นพวกเขาจึงรีบมุ่งหน้ามาในที่แห่งนี้ในทันทีและในขณะเดียวกันกองทัพที่หนาแน่นของเผ่าพันธุ์แห่งนิรันดร์ก็เดินทางมาในที่แห่งนี้เช่นกันเพราะถ้าหากพวกเขาไม่สามารถทำการปิดซ่อนมันได้ถ้าอย่างนั้นพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องทำการปิดซ่อนมันอีกต่อไปณอาณาจักรแห่งนิรันดร์ระดับสูงสุดบรรพชนแห่งเทียนชูเริ่มทำการตัดรากฐานการเพาะของตัวเองภายใต้คำสั่งของบรรพชนแห่งนิรันดร์และในความว่างเปล่าใบมีดแห่งกฎเกณฑ์นิรันดร์ก็ได้ทำการตัดร่างกายของเขาออกจากความว่างเปล่าซึ่งมันมีเสียงกรีดร้องดังลั่นออกมาจากปากของบรรพชนแห่งเทียนชูและออร่าของเขานั้นก็ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องขอบเขตขั้นที่เก้าขอบเขตขั้นที่แปดขอบเขตขั้นที่เจ็ดและหลังจากนั้นระดับของมันก็มาถึงระดับเกมกัดของขั้นที่หกบรรพชนแห่งเทียนชู ก็ได้หยุดตัดตอนรากฐานกระเพาะของตัวเองมีเพียงระดับเจียมกาของระดับที่หกเท่านั้นที่สามารถเข้าสู่แม่น้ำเฟิงกูได้ดังนั้นจึงถือว่าเพียงพอแล้วที่เขาตัดรากฐานกระเพาะของตัวเองให้อยู่ในระดับดังกล่าวและในเวลานี้เยาวชนหายนะเทียนชูก็ได้ใช้สมบัติรักษาอันล้ำค่าเพื่อทำการฟื้นฟูการบาดเจ็บของตัวเองที่เกิดมาจากการตัดตอนรากฐานกระเพาะของตัวเองอย่างรวดเร็วเยาวชนแห่นะเทียนชูแม้ว่ารากฐานกระเพาะของเจ้านั้นจะลดลงจนเหลือระดับเยี่ยมกากับเขตอันนั้นก็ได้หกแลแต่เจ้าก็ได้เรียนรู้ทักษะนิรันดร์และระดับความเชี่ยวชาญของเจ้าในกฎเกณฑ์นิรันดร์นั้นอย่างมากกว่าผู้ตนคนอื่นในระดับที่หกและแม้แต่ร่างกายนิรันดร์ของเจ้าก็ได้มาถึงระดับสุบนแปดเป็นที่ระบายแรดังนั้นร่างกายของเจ้าจึงมีความแข็งแกร่งอย่างไร้เทียมทานซึ่งเพียงพอแล้วที่พลังโจมตีของเจ้าจะสามารถที่จะกลับมาระดับพลังขั้นที่แปดและด้วยความช่วยเหลือจากสมบัติของเผ่าพันธุ์มันก็เพียงพอแล้วที่จะยกระดับความแข็งแกร่งของเจ้าให้เข้าสู่ขอบเขตอนันต์ขั้นที่เก้าได้เยาวชนแห่งนิรันดร์ได้กล่าวออกมาไม่จำเป็นจะต้องกังวลข้าจะนำสิ่งมีชีวิตนิรันดร์ที่กำเนิดกลับมาอย่างแน่นอนเยาวชนแห่งเทียนชูได้กล่าวออกมาอย่างมั่นใจแต่เขานั้นอารมณ์ไม่ดีมากนักหลังจากที่ตอบรับภารกิจดังกล่าวแล้วเขานั้นก็พร้อมเดินทางเข้าสู่ทะเลเฟิงกูเพราะเขาไม่ต้องการที่จะพูดคุยกับเยาวชนแห่งนิรันดร์อีกต่อไปดังนั้นในไม่ช้าเยาวชนแห่งเทียนชูก็ได้เดินทางเข้าสู่แม่น้ำเฟิงกูณสถานที่ตั้งของสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดผู้ตนและบรรดาจำนวนแบบทูต่างก็เดินทางเข้ามาแต่เมื่อพวกเขาเห็นภาพที่เกิดขึ้นพวกเขานั้นก็รู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากนี่คือสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดคุณค่าของมันนั้นไม่อาจจะจินตนาการได้อะไรยิ่งไปกว่านั้นในเวลานี้ผู้ตนทุกคนในโลกภายนอกต่างก็ได้เสนอราคาที่สูงมากกับสมบัติดังกล่าวนั้นซึ่งส่วนใหญ่พวกเขาต่างก็เป็นขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นแต่หากพวกเขาได้รับสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดแม้พวกเขาจะไม่สามารถรักษามันเอาไว้ได้แต่หากพวกเขามอบมันให้กับอาณาจักรนิรันดร์ครึ่งขั้นพวกเขานั้นก็จะได้รับทรัพยากรมากมายซึ่งมันเพียงพอแล้วที่สามารถฝึกฝนตนเองให้เข้าสู่ขอบเขตอาณาจักรที่เก้าได้สังหารเผ่าพันธุ์แห่งนิรันดร์ทั้งหมดเหล่านี้ซะกองทัพระดับบันดาลและกองทัพเผ่าพันธุ์แห่งนิรันดร์เริ่มทำการต่อสู้กันในทันทีแต่โดยไม่คาดคิดฝ่ามือสีเทาขนาดใหญ่ได้โผล่ออกมาจากว่างป่าและด้วยการฟาดเพียงครั้งเดียวระดับพลังขั้นสูงก็ได้ถูกปกจี้ออกเป็นชิ้นๆพลังโจมตีครั้งนี้น่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากไม่นะผู้ตนที่เด่นบางคนมีความหวาดกลัวไปอย่างมากภายในใจและร่างกายของพวกเขานั้นก็ได้ถูกฉีกกระชากออกเป็นชิ้นๆด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัวดังกล่าวและในเวลานี้บรรพชนแห่งนะเทียนชูก็ได้ปรากฏตัวขึ้นระดับพลังคนอื่นนั้นสามารถจดจำเยาวชนแห่งนะเทียนชูได้ดังนั้นพวกเขาจึงได้แสดงท่าทีที่น่าตกใจอย่างไม่น่าเชื่อมันผู้นั้นเป็นเยาวชนคนที่สามของเผ่าพันธุ์แห่งนะนิรันดร์บรรพชนแห่งนะเทียนชูแต่มันเข้ามาปรากฏตัวในที่นี้ได้อย่างไรเพราะมันมีเพียงเผ่าพันธุ์แห่งนิรันดร์ขั้นที่หกเท่านั้นที่รับอนุญาตให้เดินทางเข้ามาในที่แห่งนี้แต่คนผู้นี้เป็นเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นไม่นะเขาได้ทำการตัดตอนรากฐานกระเพาะของตัวเองและในตอนนี้เขานั้นอยู่ในขอบเขตอันดับขั้นที่หกหลบหนีให้ไวเพราะแม้ว่าเยาวชนแห่งนาเทียนชูจะอยู่ในขอบเขตอันดับขั้นที่หกแต่เขานั้นอยู่ห่างไกลจากสิ่งที่เราจะสามารถจัดการได้ ผู้ตนดาบนันจำนวนในประท้วงที่ทำการหลบหนีแต่บาชนแห่นาเทียนชูนั้นไม่ได้ทำการไล่ตามเพราะเขาจำเป็นจะต้องปกป้องสิ่งพินิรันดร์กำเนิดซึ่งถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดและในขณะนี้สิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดกำลังจะถือกำเนิดขึ้นมาอย่างเป็นทางการและเย่เทียนก็เดินทางมาในที่แห่งนี้เขานั้นก็ได้ทำการกระตุ้นความสามารถของพรสวรรค์ในการคัดลอกของเขาพรสวรรค์ในการคัดลอกของเย่เทียนได้ปกคลุมสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดในทันทีเขาได้ทำการตรวจสอบพรสวรรค์ในการต่อสู้ส่วนพรสวรรค์ในการคัดลอกนั้นก็ทำการคัดลอกร่างกายดังกล่าวซึ่งในอนาคตเย่เทียนจะสามารถทำการคัดลอกร่างกายของสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดได้นอกจากนี้พรสวรรค์ของสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดนั้นก็ทรงพลังไปอย่างมากจริงๆทั่วทั้งร่างกายของเขานั้นเต็มไปด้วยพรสวรรค์นิรันดร์ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าพรสวรรค์ของสิ่งมีชีวิตนิรันดร์นั้นยอดเยี่ยมไม่แค่ไหนมันนั้นควรคู่กับสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดแลพรสวรรค์นิรันดร์ด้านพละกำลังพรสวรรค์นิรันดร์ด้านความเร็วพรสวรรค์นิรันดร์ด้านการป้องกันเย่เทียนมีพรสวรรค์นิรันดร์เหล่านี้เป็นที่ระบายแรงดังนั้นเขาจึงไม่ได้สนใจอะไรมากนักแต่มันมีพรสวรรค์นิรันดร์ประเภทหนึ่งที่เย่เทียนยังไม่ได้ครอบครองนั่นก็คือพรสวรรค์นิรันดร์กำเนิดซึ่งมันก็หมายความว่าสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดมีความสามารถที่เป็นอมตะและเมื่อมันเติบโตจนเต็มที่ก็เป็นเรื่องยากที่จะสังหารมันได้แต่แน่นอนว่ามันนั้นเพิ่งจะถือกำเนิดขึ้นมาแม้ว่าความแข็งแกร่งของมันแต่เทียบได้กับระดับบรรดาแต่มันนั้นก็ถือว่าอ่อนแอไปอย่างมากและมันสามารถถูกสังหารลงได้อย่างง่ายดายแต่โดยไม่คาดคิดเมื่อบชนแห่นาเทียนซูก็ได้ทำการกักขังเย่เทียนเอาไว้เจ้ากล้าเข้ามาที่แห่งนี้อย่างนั้นเหรอรนหาที่ตาบรรพชนแห่นาเทียนชูได้ทำการขึ้นไปเขานั้นได้แทงด้วยหอกในมือของเขาแต่เขานั้นก็ไม่ทำการโจมตีอย่างสุดเต็มกำลังเพราะในความเห็นของเขาเย่เทียนเป็นเพียงผู้ตนในพลังขั้นที่สามเท่านั้นและเขานั้นไม่ได้ควรคู่สำหรับการใช้ความแข็งแกร่งเต็มกำลังดังนั้นพลังโจมตีในครั้งนี้ของเขาจึงอยู่ในขอบเขตอาณาเขตที่เจ็ดเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามการโจมตีดังกล่าวกลับถูกเย่เทียนทำการสกัดเอาไว้ด้วยนิ้วอันเดียวและเย่เทียนก็ไม่รับบาดเจ็บใดๆแม้แต่น้อยซึ่งมันได้ทำให้การแสดงออกของเยาวชนแห่นาเทียนชูเปลี่ยนไปแต่เขานั้นก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาสักคำเขาเริ่มที่จะทำการโจมตีเย่เทียนด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขาโดยที่เขาไม่ต้องการเย่เทียนทำลายการโจมตีในครั้งนี้อีกต่อไปตุ้มเยาวชนแห่นาเทียนชูได้ทำการโจมตีด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขาซึ่งมันได้ทำให้เวลาในมิติโดยรอบถึงกับสลายหายไปและการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวดังกล่าวก็ดูเหมือนจะสามารถทำลายดินแดนแห่งนี้ได้ทั้งหมดซึ่งระยะทางนั้นมันไม่ได้สำคัญสำหรับเยาวชนเทียนชูเว้นแต่ว่าเย่เทียนจะทำการหลบหนีภายในขอบเขตที่แม้แต่เขาเองก็ไม่สามารถรับรู้ได้เขาถึงจะสามารถจบเรื่องการโจมตีในครั้งนี้ได้และนี่ก็คือพลังโจมตีในขอบเขตอนันต์คดีเก้านั่นเองเย่เทียนเองก็ไม่ต้องการที่จะออมมืออีกต่อไปเช่นกันเขานั้นได้ทำการกระตุ้นพลังของนิ้วนิรันดร์เพื่อปลดปล่อยพลังต่อสู้ของอาณาจักรอนันต์คดีเก้าทันใดนั้นนิ้วขนาดใหญ่ก็ได้ปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าและราวกับว่ามันนั้นอยู่ในกฎเกณฑ์ทั้งหมดแต่พุ่งโจมตีเข้าใส่เยาวชนแห่นาเทียนชู ตุ้มพลังโจมตีของเย่เทียนได้ปะทะกับการโจมตีของบรรพชนไหนะเทียนชูซึ่งมันทำให้เกิดกระแสน้ำแห่งกาลเวลาและมิติขึ้นมาหรือแม้แต่แม่น้ำเทียงกูทั้งหมดก็ถึงกับสั่นไหวและมีพื้นที่จำนวนไปทั่วที่ได้พังทลายลงมีรอยแตกมากมายร่างกายของเย่เทียนซึ่งอาการบาดเจ็บดังกล่าวนั้นก็เกิดมาจากการกระตุ้นพลังงานของนิ้วนิรันดร์นั่นเองแม้ว่าสภาพของเขานั้นจะดูอนาถไปอย่างมากแต่จริงๆแล้วอาการบาดเจ็บของเขานั้นไม่ได้ร้ายแรงมากนักเพราะท้ายที่สุดแล้วภายในปัจจุบันร่างกายนิรันดร์จุดจบของเย่เทียนก็ได้มาถึงขอบเขตระดับสูงเป็นที่ระบายแรงและรากฐานการเพาะของเขานั้นก็อยู่ในขอบเขตอาณาที่สามดังนั้นราคาสำหรับการใช้งานนิ้วนิรันดร์ดังกล่าวจึงลดน้อยกว่าเดิมไปอย่างมากแต่เย่เทียนก็เข้าใจเป็นอย่างดีว่าเขานั้นจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของวาชนหายนะเทียนชูอยู่แม้ว่าวาชนหายนะเทียนชูจะทำการตัดรากฐานการเพาะของเขาออกไปแต่ด้วยสมบัติทุกประเภทซึ่งมันได้ทำให้พลังโจมตีของเขานั้นยังคงสามารถเข้าถึงขอบเขตขั้นที่เก้าได้และยิ่งไปกว่านั้นบรรพชนแห่นะเทียนชูยังสามารถใช้พลังโจมตีขอบเขตอาณาขั้นที่เก้าได้ครั้งแล้วครั้งเล่าเราจะต้องหนีเย่เทียนไม่ต้องการที่จะต่อสู้อีกต่อไปเพราะเขานั้นได้บรรลุเป้าหมายเป็นที่ระบายแรงดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องเสี่ยงอีกต่อไปเย่เทียนได้ทำการหลบหนีอย่างรวดเร็วแต่วาชนแห่นะเทียนชูก็ได้ทำการโจมตีเข้ามาอีกครั้งแต่การโจมตีครั้งที่สองนั้นก็ถูกเย่เทียนทำการต่อต้านและหลบหนีออกจากที่แห่งนี้อย่างรวดเร็วและถ้าหากวาชนแห่นะเทียนชูต้องการที่จะตามล่าเย่เทียนเย่เทียนก็อาจจะไม่สามารถหลบหนีได้ทันแต่อย่างไรก็ตามวาชนแห่นะเทียนชูไม่กล้าที่เสี่ยงเพราะจุดประสงค์ภายในปัจจุบันของเขานั้นคือการนำเอาสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดกลับไปยังเผ่าพันธุ์แห่นะนิรันดร์ไม่ใช่การสังหารเย่เทียนและเขาเองก็มองเห็นว่าเย่เทียนนั้นมีนิ้วอาณาจักรนิรันดร์อยู่แต่เขาไม่รู้วิธีการนำรองนิ้วดังกล่าวแต่ถ้าหากเขาสามารถใช้นิ้วดังกล่าวได้เขาอาจจะสามารถทำลายพลังต่อสู้ของขอบเขตอาณาขั้นเก้าได้แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งมีชีวิตนิรันดร์ที่กำเนิดแล้วนิ้วอาณาจักรนิรันดร์นั้นมีราคาที่ต่ำกว่าไปอย่างมากดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่เสี่ยงเพื่อนิ้วอาณาจักรนิรันดร์เพียงแค่อย่างเดียวและหลังจากนั้นเขาก็ได้คว้าเอาสิ่งมีชีวิตนิรันดร์ที่กำเนิดมาและกำลังจะออกจากแม่น้ำเฟิงกูแต่อย่างไรก็ตามในขณะนี้ปรากฏการณ์ประหลาดก็ได้ปรากฏขึ้นฝ่ามือสีขาวขนาดใหญ่ได้ข้ามผ่านกาลเวลาได้มิติและแม้แต่กฎเกณฑ์ของแม่น้ำเฟิงกูก็ไม่สามารถที่จะกำจัดการมาถึงของมือดังกล่าวได้ในเวลานี้กฎเกณฑ์ของแม่น้ำเฟิงกูที่จำกัดขอบเขตสิ่งมีชีวิตระดับปราณขั้นที่หกขึ้นไปให้ไม่สามารถเดินทางเข้ามาได้กำลังถูกทำลายด้วยมือดังกล่าวและโซ่ตรวนพันธนาการกฎเกณฑ์ทั้งหมดของแม่น้ำเฟิงกูก็ได้ถูกทำลายลงและกฎเกณฑ์ในความว่างเปล่าทั้งหมดนั้นก็ดูวุ่นวายไปอย่างมากซึ่งมันไม่มีผู้ใดสามารถขัดขวางการมาถึงของมือดังกล่าวได้และเมื่อมือดังกล่าวเดินทางมาถึงเผ่าพันธุ์แห่งน้ำนิรันดร์และสิ่งมีชีวิตในบรรดาทั้งหมดที่อยู่ในแม่น้ำเฟิงกูก็ได้ถูกแช่แข็งและไม่มีทางที่จะสามารถเคลื่อนย้ายไปไหนได้ ซึ่งแม้แต่มาชนไหนะเทียนชูก็ยังขึ้นไปได้ยากลำบากเพราะเมื่ออยู่ต่อหน้ามือคู่นี้เขานั้นดูเหมือนกับมดปลวกเท่านั้นนี่มันอาณาจักรนิรันดร์บรรพชนไหนะเทียนชูไม่ยินดีไปอย่างมากนี่เขาพลาดไปเพียงก้าวเดียวถ้าหากไม่ใช่เพราะเขานั้นเอาเวลาไปหยุดจางเย่เทียนเขานั้นก็คงจะออกจากที่แห่งนี้ไปพร้อมกับสิ่งวินิรันดร์ที่กำเนิดแลแต่แน่นอนว่าบางทีอาณาจักรนิรันดร์อาจจะทำการซ่อนตัวอยู่ในความมืดซึ่งในกรณีดังกล่าวแม้ว่าเขาจะทำวิธีใดก็ตามมันก็คงจะไม่สามารถหยุดยั้งขอบเขตนิรันดร์ผู้นี้ได้ทำไมเจ้าถึงมาอย่างที่แห่งนี้เพื่อแย่งชิงสิ่งวินิรันดร์กำเนิดตู้บรรพชนไหนะเทียนชูได้ทำการกล่าวถามเจ้าเสียงดังกันไปแหละน้ำเสียงที่พูดออกมาเป็นคำพูดของผู้หญิงอย่างชัดเจนจากนั้นนิ้วหนึ่งก็ได้พุ่งโจมตีเข้ามาและด้วยนิ้วดังกล่าวบรรพชนไหนะเทียนชูก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและได้ตกตายลงและหลังจากนั้นสิ่งมีชีวิตนิรันดร์โดยกำเนิดก็ได้หายไปต้องบอกเลยว่าการสูญเสียของพันธุ์ไหนะนิรันดร์นั้นหนักหนาเกินไปพวกเขาไม่เพียงจะสูญเสียผู้คนในเผ่าพันธุ์จำนวนมากไปเท่านั้นแม้แต่บรรพชนไหนะเทียนชูที่ทำการตัดรากฐานการเพาะของตัวเองเพียงเพื่อแย่งชิงสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดแต่เขานั้นกลับถูกแย่งชิงไปโดยขอบเขตนิรันดร์ที่ลึกลับในช่วงเวลาสุดท้ายอาจจะกล่าวได้ว่าเผ่าพันธุ์แห่งนิรันดร์นั้นได้สูญเสียอย่างน่าสังเวชแต่ผู้ชนะที่แท้จริงยกเว้นอาณาจักรนิรันดร์ก็คือเย่เทียนและในเวลานี้เย่เทียนก็ได้เดินทางออกจากแม่น้ำเฟิงกูและกลับมาจากห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าหลังจากนั้นเย่เทียนก็ทำการเปิดได้แบบแค่คนคันแรกของห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าซึ่งสามารถปกปิดร่องรอยได้จากนั้นก็ทำการเข้าร่างกายของสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดเขานั้นไม่ต้องการให้ร่างกายคารกของเขาที่เป็นสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดเพราะบางคนจะน่าอายเกินไปถ้าหากเขาถูกมหาอำนาจในอาณาจักรนิรันดร์ทำการแย่งชิงไปในห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าในเวลานี้มีสิ่งมีชีวิตขอเดียวขนาดใหญ่ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งมันนั้นเป็นร่างกายคารอกของสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดที่เทียนทำการเข้ามาขึ้นมาซึ่งร่างกายคารอกของเย่เทียนที่เป็นร่างกายของสิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดก็สามารถไปถึงความพิเศษของร่างกายดังกล่าวไม่จำเป็นจะพูดถึงบรรพชนนิรันดร์เหล่านั้นกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดจำนวนมากมายกำลังไหลเวียนอยู่ร่างกายนี้เพียงร่างกายเดียวซึ่งมันทำให้เทียนนั้นสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดได้ตลอดเวลาและระดับความสามารถของเขาเกี่ยวกับกฎเกณฑ์นิรันดร์ก็ได้ยกระดับขึ้นอย่างรวดเร็วจนถึงระดับที่ไม่น่าเหลือเชื่อและยิ่งไปกว่านั้นโครงสร้างร่างกายของสิ่งที่นิรันดร์กำเนิดนั้นควรคู่กับการศึกษาของเย่เทียนไปอย่างมากเรานี่เป็นถึงร่างกายนิรันดร์กำเนิดหลังจากนี้เราจะทำการศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่นิรันดร์กำเนิดนี้อย่างรอบคอบเย่เทียนได้กล่าวออกมาเอาละครับจบแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนในตอนหน้าดีกว่านะครับไม่เหตุการณ์ขั้นต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเลยนะครับผมครับ